เร็มว่าเร็มจะไปแล้ว
ไปไหนครับไปไหนครับ
เร็มว่าเร็มจะไป นอน
ไปเคลียร์หัวโอเคไปเดี๋ยวพาเคลียร์หัวไป สมองเต็มใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
เอาไปไหนอะ
เร็มบอกว่าเร็มไม่อยากพูดถึงมันไงแล้วพอพูดแล้วเร็ม
แล้วมันเศร้าเหรอครับรีบขอโทษได้ไหม
ตีพูดมาแล้วประโยคนั้นอ่ะ ตีขอโทษไปแล้วมันไม่มีอะไรต้องขอโทษเรา
แล้วทำไงเรมถึงจะหายเศร้าอ่ะ
แล้วเวลาตีเศร้าตีทำไงอ่ะ
เป็นติ๊บเหรอตอบตรงๆติ๊บว่า ไม่รู้อ่ะ ติ๊บก็ เศร้าอยู่ เหมือนกัน ติ๊บเห็นเรมเศร้าติ๊บก็เศร้าตามแล้ว พูดแล้วก็จะร้องไห้
ตีเสียงตีปลอมมาก
นี่พูดจริงเหรอเนี่ยนี่จะร้องไห้จริงเหรอเนี่ย
ไม่จริง
พูดจริงติ๊บเห็นเรมเศร้าติ๊บก็เศร้าตามแล้วเนี่ยติ๊บไม่อยากเห็นเรมเศร้าไง
เอาเป็นว่าวันนี้เร็มไปพักก่อนแล้วกัน
ไปจริงเหรอ
ใช่
ไม่ไปได้ไหมไม่ไปได้หรือเปล่า นี่ดึงคอเสื้ออยู่นะเนี่ยไหนบอกว่าจะอยู่ถึงตี 3ไง
ไม่
ไม่ไหวเดี๋ยวไม่อยู่แล้ว
เร็มยังไหวแต่เร็มจะไปนู่น แล้ว
ไม่ให้ไปได้หรือไม่ไม่ให้ไปได้หรือเปล่า ต่อเวลาได้ไหมหยอดตู้ได้ไหม หยอดเหรียญนะ ก็เดี๋ยวจิ๊บไปอยู่ที่นู่นด้วยถึงตี 3ไง
ไม่เอาไม่ต้อง
เอา ทำไมอ่ะ ต้องโอเคไปอยู่
อะไรไม่เอาไม่ต้อง
น่ารักที่สุด น่ารักที่สุดเลย อย่าร้องครับ ฮึบ โอโอโอเคไหมโอโอนะ
ไม่ต้อง
โอโอนะ อย่าร้องนะโอนะ โอโอนะ โอเคไหมนะ
ตีไม่ต้องมาเกรียนเลย
ไม่ได้เกลียนจิ๊บก็โอโอในโอนะว่าโอโอได้ไหมนะ
ไม่มีใครอยู่กับตีฟเลยเหรอ
ชีวิตจิ๊บก็มีแค่เนี้ยมีแค่เล็มน่าจะให้จิ๊บไปอยู่กับใครอะ
ไม่มีคนอื่นอีกคนในแก๊งตีฟ
มันก็มี
อาเฉินงี้ไงคนที่สั่งให้ทำภารกิจอะไม่อยู่แล้วไง
มันก็มีแต่จิ๊บก็อยากอยู่กับเล็มหรือเปล่าไม่อยู่แล้วล่าสุดก็ ทิ้งเงินแดงให้แล้วก็ออกไปเลย แบบไปไม่ลาสักคำอ่ะ ไม่ทันได้เตรียมใจ แต่ติ๊บจะบอกว่าหลังจากประมาณวันที่20ติ๊บน่าจะไม่อยู่ประมาณ เดือนหนึ่งมั้งครับ เดือนหนึ่งอะใช่ประมาณ แต่น่าจะมีแว็บเข้ามาอยู่
ที่นี่เหรอคะ
วัน จันทร์อังคาร ทุกที่ครับ ทุกที่ทุกเวลา
หมายถึงว่าไม่ใช่แค่ที่นี่เหรอ
ใช่ ไม่อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนกว่า
แต่ก็ยังแวะมาบ้างใช่ไหม
น่าจะมีแว็บมาบ้าง เดี๋ยวต้องไปเขาชนไก่ไง ครูฝึกเรียกอ่ะ จะต้องไปโดนหมอบอ่ะ
สมน้ำหน้า
กลับมาหน้าสิวขึ้นเยอะหน้าดูเลย
ลำบากซะบ้าง ลำบากลำบนซะบ้าง ถ้าหาเลมไม่เจอเลมก็อยู่ที่นู่นแหละเพราะว่าเลมพักที่นี่แล้ว
นะครับ
อันนี้เลมมาช่วย story เป็นวันสุดท้ายเมื่อคืนอะ แต่ถ้าแบบน้องๆหาคนไม่ได้ก็น่าจะช่วยเล่นต่อแต่ถ้าหาคนได้เลมจะพักแล้ว
อย่าแวะไปหาไม่ต้องคิดถึงรู้ว่าคิดถึงโอเคไหมล่ะเดี๋ยวแวะไปหาน่ะ อิบรู้ตลอดอะ โอเคไหม
จะไปหาหรือไม่ไปหามันก็เป็นเรื่องที่ตีต้อง
แต่เลมจะมาหาตีฟ
ตัดสินใจเอง ไม่
น่ารักที่สุดในโลกเลยแฟนใครเนี่ย
รักษาการ
อ๋อ รักษาการแฟนของใครเนี่ย
แต่ลิมก็จะไม่ได้มาแบบนี้ทุกวันด้วยบางวันลิมก็จะไม่มาตีต้องพยายามเอง
ได้ครับลูกค้าใจทุกอย่าง และเศร้า อยู่ได้
งั้นเริ่มจากการอยู่ด้วยตัวเองก่อนเลยวันนี้
ไม่ใช่วันนี้
อีกชั่วโมงหนึ่งลิมไปแหละ
ไม่ ว่าถ้าเรียนอยู่กับติ๊บ1 ชั่วโมงติ๊บไปอยู่กับเรียนตีสาม1 ชั่วโมงเท่ากันโอเคไหม
ไม่เอาลิมไม่เอาตีสามลิมไม่เอา
ดิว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 โอเคดิว โอเคไป
ไม่เอาลิมไม่อยู่
ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนตอนนี้ไม่มีตีแล้วใส่ชุดแก๊งทำไมเนี่ยไม่เท่เลยไปเร็ว
ลิมไม่อยู่ตีสาม
ไปเปลี่ยนเสื้อก่อน ไปเปลี่ยนเสื้อเมื่อกี้พูดเองนี่
ไม่เอา
เอ้าก็เมื่อกี้เป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอครับ
ลิมไม่เอาเลย
ไปแล้วไป go
ไม่เอาแล้วลิมอยู่ถึงตีหนึ่งนะติ๊บก็ไม่ต้องไป
เอาไหมนี่เร็วนี่เราไปเร็วตีสามพอดีเลย
แล้วตีสามวันอื่นแทน
ไม่ได้มันต้องวันนี้
งั้นไม่เอา
มันต้องวันนี้แล้วพอพูดวันนี้ไปแล้วไม่ได้ไม่ได้
ลิมจะไปแล้วไม่เอา ไม่เอา
ไปไหนจะไปไหนครับ จะไปนู่นก็ค่อยไปพร้อมกันตอนตีสองไงพอไปตีสองปุ๊บก็ตีสามค่อยกลับไปพัก
ไม่ ไม่เอา
โอเคไหม เอ้าทำไมอ่ะ
แล้วทำไมต้องวันนี้วันอื่นไม่ได้หรอไง
อยู่ไม่ได้ครับ
เพราะว่าจะ
วัน เสาร์อาทิตย์นี้ไม่อยู่ครับ
ก็รู้แล้ว ไม่
ไม่คืออะไรครับไม่
เดี๋ยวเลมเบิกรถให้ติ๊บไปเองเลยนะโอเคไหม
ไม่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 เอาไม่เอาครับ อย่าล็อกประตูได้ไหม
เจอกันนะติ๊บ
ไม่เอาได้ไหม อ่ะตีสามน้ะไหนบอกว่าตีสามอ่ะ
ไม่ได ไม่เอา ใครจะอยู่ก็อยู่เหอะตีสามอะเลมไม่อยู่
เอาก็เลยเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอแล้วเรมจะไปไหนอ่ะ
เลมจะไปนอน
เดี๋ยวค่อยนอนได้ไหมตีสองได้ไหมถ้างั้นตีสองได้ไหม
ที่ติ๊บยังเคยเป็นเด็กอนามัยเลย
แต่ติ๊บก็ไม่เคยทิ้งให้เรมไปนอนแบบนี้ไหม
เคยเคย
ไม่เคย
บ่อย
เมื่อก่อนติ๊บก็ไปนอนตลอดแบบนี้ตลอดไหมถูกไหม
ไม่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 ตีแบบแป๊บแป๊บก็ไปแล้ว 5 ทุ่มเที่ยงคืน
เรมจะทิ้งติ๊บไปจริงๆหรอ
ตีไม่เอาตีสาม
เอาตีสอง
ไม่เอา
ตีหนึ่งครึ่ง
ไม่เอา
ตีหนึ่งยี่สิบ
ตีจะเอาอย่างงี้ใช่ปะ
เอา ตีสาม
ตีสี่
ตีสี่
ตีห้าเอาดีถ้าอยู่ก็อยู่ให้ยาวอ่ะเอาดีเอาดี
ไหวเหรอ ยากเลยเหรอ
เออถ้าอยู่ก็อยู่ให้ยาวอ่ะ 6 โมงเช้า6
ถ้าไม่ไหวหรอก
โมงเช้าอ่ะ
พรุ่งนี้ต้องขนได้จริงครับ
ชอบล้อเล่นแบบนี้ตลอดนะก็รู้อยู่นะ
ไม่ได้รอเล่นแต่ตีสามก็ได้ตีสามได้จริงครับก็เมื่อกี้เราพูดเป็นคนพูดก่อนดีไม่ใช่หรอว่าตีสาม ถูกไหม
ไม่เอา
เอ้าก็เนี่ยตี
ไปหลับไปนอนเถอะเดี๋ยวก็ต้องไปเข้ากรมแล้วพักผ่อนเถอะจะอยู่ทำไมตั้งตีสามอ่ะ
เอ้าตีสามเองอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
ไม่เองอ่ะพักผ่อนเลยเดี๋ยวร่างกายไม่แข็งแรง
อยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม เรียนจะจริงๆไปจริงๆหรอ
เดี๋ยวร่างกายไม่แข็งแรง
แข็งแรงแล้ว
ไม่ถ้าอยู่ตีสามไม่อยู่6 โมงเช้าอะอยู่
เรียนจะไหวเหรอเรียนยังไม่ได้นอนเลยนะ
พอดีเลยยังไม่ได้โพนมเลยอะ ไปนู่นมีคนช่วยทำงานแล้วโพนมโพเห็ดโพเบคอนอะ
เรียนยังไม่ได้นอนเลยนะ ตีสามพอแล้วพอชั่วโมงเดียวเป็นห่วงสุขภาพมันเนี่ย
ไม่ชั่วโมงหนึ่งไม่เสร็จมันมีตั้งเป็นพันอะเล็มรับนมมาเป็นพันเลยอะ
ยังไม่ได้นอนเลย แต่เรมไม่ได้นอนเลยหรือเปล่า ถูกไหมล่ะมันจะเสียสุขภาพนะ
ได้ไม่เป็นไร6 โมงเช้าเอาไหมล่ะติ๊บก็ช่วยเล็มทำงานเดี๋ยวเล็มรับของโพเรื่อยๆถ้าเสียสุขภาพนะติ๊บก็ไปนอนเลยเล็มไปนอนแล้ว
มันจะเสียสุขภาพไง ไม่ได้มันต้องตีสองมันกำลังดีเวลากำลังสวยตีสองตีสาม
ไม่เอาตีสอง
ตีสามตีสาม
ติ๊บก็หัดอยู่คนเดียวไง1 ชั่วโมงนี่ไงฝึกไงเดี๋ยวพอไปเข้ากรมก็ต้องอยู่คนเดียวแบบไม่มีเล็มแล้วไง
ไม่เอาตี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 อยู่กับเลมาตีไม่เอา
อย่ามาทำเสียงเกรียนเหอะโคตรปอบ
ตีไม่เอาตีไม่เอา
เลมก็ไม่เอาเลมก็ไม่เอาเหมือนกันอ่ะ
ไม่เอาตีไม่อยู่กับเลมตีไม่เอา
ไม่เอาเลมก็ไม่เอาเลมจะไปนอน
เร็วตีสองตีสองได้ไหมอ่ะตีไม่เอาไม่เอา ได้ไหมได้ไหมอ่ะตีสามนี่ไหนบอกว่าตีสามอ่ะ
ไม่เอาตีหนึ่งเมื่อกี้ตีพูด
ก็เลมพูดว่าตีสามอ่ะตีก็ว่าตีสามก็ได้
ใช่เกิดหน้านี้ตีพูดว่าตีหนึ่งอ่ะ
อ่ะ แต่เลมพูดว่าตีสามอ่ะเลมตีก็ตามใจเลมนะเนี่ย
ไม่ก็ตีพูดตีหนึ่งอ่ะลิมก็ตามใจตีเหมือนกัน
แต่ตี งั้นเราเป็นตรงกลางไหมตีสองคือตรงกลางระหว่างเรา
ไม่เอา
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่า ตีหนึ่งพอ
ไม่ตรงตีสองมันคือตรงกลางนะ
ไม่
เรมเลือกตีสามติ๊บเลือกตีหนึ่งก็ตีสองคือตรงกลาง
ไม่เลมเลือก6 โมงเช้า
เรมเลือก6 โมงเช้าติ๊บเลือกตีหนึ่งตรงกลางก็คือตีสามอ่ะตีสาม
งั้นเรมเลือก8
โอเคไหม
โมงเช้าอ่ะ
ตรงกลางคือตีสี่เอ้ยตรงกลางก็คือประมาณตีสามครึ่ง
ตีสี่
สามครึ่ง
ตีสี่
สามครึ่ง
แปดหารสองได้สามครึ่งตีตกเลขปะเนี่ย
ติ๊บไม่เก่งคณิตศาสตร์ ครับผม
ไม่รู้อ่ะเรมไปแล้ว
อย่าเพิ่งไปได้ไหม ติ๊บอย่าเพิ่งไปได้ไหมครับ
แกเงียบแกเงียบแกเงียบ
ไม่ไปได้ไหม
แกเงียบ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 
อยู่เป็นเพื่อนก่อนได้ไหมครับจะไปจริงๆหรอจะไปแล้วจริงๆหรอครับ
แกเงียบแก สวัสดีจ้า
จะไปแล้วจริงๆหรอจะไปแล้วจริงๆหรอครับอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ฮัลโหล ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับบ้านนี้มีใครอยู่ไหมครับเปิดประตูให้ผมหน่อยครับ เปิดประตูให้ผมหน่อยครับ ไปหรือยังครับ ฮัลโหลครับ ไปหรือยังครับอยู่ไหมเอ่ย ก๊อกก๊อกก๊อก อยู่ไหมครับ ยังอยู่ไหมครับก๊อกก๊อกก๊อก เสียใจอ่ะ อยากอยู่ด้วยอ่ะ เสียใจอ่ะ
มาก
สักนิดก็ยังดีนะ
ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
เอ้ายังอยู่เหรอเนี่ย
ไม่อยู่
จะอยู่ด้วยกันถึงตี 2เลยเหรอเนี่ย
ไม่อยู่จะไปแล้ว
ไปแล้วเหรอจะไม่ลากันเลยเหรอ
บายบาย
ฝันดีนะ good night นะ
ตัวเล็มมาร์กอะ
อ้าว
เอ้า
ว่าไงครับ
เล็มต้องตอมอ่ะตัวเล็มมันไอเนี่ยเบิกรถไม่ได้อ่ะ
เหลือไม่ได้ไม่ต้องตอมอก็ได้เดี๋ยวตอมอเดี๋ยวก็ไปนอนเลยก็ได้ครับทีเดียวเลย
งั้นไปแล้วนะ
พักแล้วใช่ไหม พักก็ได้ครับ นอนเยอะๆครับ ฝันดีครับ
ยังไม่ได้พักแต่ไปนู่นก่อน
ทำอะไรที่นู่นครับ ก็ถ้าไปที่นู่นติ๊บก็จะนั่งร้องไห้แถวนี้แหละไม่เป็นไร
ทำนู่นทำนี่ทำนั่น
จะเหตุเพราะอะไร ที่ทำให้ฉัน ได้พบได้เจอกับเธอวันนั้น จะเพราะบังเอิญหรือฟ้าแกล้งกันก็ไม่รู้ แต่หัวใจมันมีแต่เธอตั้งแต่ตอนนั้น และคิดไปเองบางทีก็ฝันว่ารักกันอยู่ แต่ไม่
ไปแล้วเหรอ
ว่าเธออยู่ที่ไหน
จะไปจริงๆ
อยากไปเปลี่ยนเสื้อ
เมื่อไรจะได้พบเจอกันอีกครั้ง เมื่อไรจะได้เป็นจริงเหมือนฝัน
แต่ เดินไป
แค่อยากจะรู้ว่าเธออยู่
ติบอุ้มไหมเหนื่อยไหมจะเดินอะ
ไปบอกรัก เมื่อไรจะได้พบเจออย่างวันนั้น อยากให้เธอรู้ความจริงในใจ
อันนี้เริ่มหมดแรงแล้ว
แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนเธออยู่ไม่ไกลกันเท่าไร
วันนี้หมดแรงหรอกนะ เพราะว่าง่วง
หากฟ้าข้างบนเป็นคนคิดไว้ ให้ฉันได้เจอกับเธอคนนี้
จะแต่งตัวเป็นอะไรครับวันนี้
ก็แค่เปลี่ยนสีเสื้อ
กับเธอวันนั้น จะ
เพราะบังเอิญหรือฟ้าแกล้งกันก็ไม่รู้
รีบไหม
รีบไหมรีบ
แต่หัวใจมันมีแต่เธอตั้งแต่ตอน
ถ้ารีบจะได้วิ่ง
และคิดไปเองบางทีก็ฝัน
แต่เดี๋ยวตีเมื่อย
ว่ารักกันอยู่
มันเดิน
แต่ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน โอ้ เมื่อไรจะได้พบเจอกันอีกครั้ง เมื่อไรจะได้เป็นจริงเหมือนฝัน แค่อยากจะรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนฉันจะตามไปบอกรัก เมื่อไรจะได้พบเจอในวันนั้น อยากให้เธอรู้ความจริงในใจฉัน แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนเธออยู่ไม่ไกลกันเ
เท่าไร
ถ้าหากฟ้าข้างบนเป็นคนคิดไว้
อันนี้ขี้เกียจดูออกดูออกด้วยนะ อันนี้ขี้เกียจจริง
ก็ขอให้เราสองคนได้มีกันได้ไหม แต่หัวใจมันมีแต่เธอตั้งแต่ตอนนั้น และคิดไปเองบางที
เฮ้ย ตัวอะไรอะ
ฝันว่ารัก
โคตรได้ดีอะ
แต่
มีปีศาจอยู่ในหัวเล็มมันออกมาเกาะหลังเล็ม
โอ้เมื่อ
ออกมาได้ไงอะ
เร็มเรียกมันออกมา
กันอีกครั้ง
ออกมาเรียกมันออกมาทำไมครับ
จะได้เป็น
ออกมาขู่ตี
เหมือนฝัน
ที่ไม่กลัวหรอกที่มีเล็ม
อยากจะ รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนฉันจะตามไปบอกรัก